เพชรไม่สวยหรอ นกมาตลอด ความสวยเพชรมันไม่ถึงหรอวะ เพชรก็เพชรโดดเด่นอยู่นะเมื่อคืนอะ ความสวยเพชรมันไม่ถึงหรอ นกอยู่กับแฟนกับแม่ค่ะเลิศ อยากรู้ตัวเองอะความสวยกูไม่ถึงหรอ สวยเกินเอื้อม เพื่อนมาบอกว่ามึงสวยเกินฝรั่งวะซานอีมิตรวัฒน์เพื่อนดิฉันบอกว่าก็มึงสวยเกินฝรั่ง ค่ะ สวยเกินฝรั่งมันมีด้วยหรอวะ อาจจะมีสวยกว่าแม่ อ๋อ จริง อันนี้มีส่วน ไฟออร่า ยังไม่ได้ใช้ค่ะ แม่ไปอะไรอะอยากเห็นกล้องสด โอ้ย อันนี้ก็ไม่รู้จะสดยังไงแล้วค่ะ ขนตาไม่มีสักเส้นแล้วเนี่ย คิ้วก็ยังไม่ได้เขียน จะสดอะไรอีกคะ หรือแม่เข้าถึงยาก ไม่จริงนะ แม่ยิ้มตลอดเวลานะ <coughs> แม่ยิ้มตลอด เป็นผู้หญิงที่ยิ้มสวย แม่เป็นผู้หญิงที่ยิ้มสวย ยิ้มสะกด ยิ้มแล้วทุกคนมอง เข้าใจปะ แต่ไอ้คำว่าแม่สวยเกินไปเนี่ยน่าจะใช่ ตื่นมาก็สวยเลยแม่เลิศ เลือนล่าง ใช่แม่สวยเกินไป น่าจะไป คืออะไรวะ น่าจะไป น่าจะใช่เลิศ ไม่กลับบ้านหรอแม่ ดิฉันอยู่บ้านแล้วค่ะ ดิฉันเช็คเอาท์มาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วค่ะ เตอกลัวเลิศ คิวไปไหนเป็นคนไม่มีคิวอยู่แล้วค่ะ ไม่ไปงานมอทอมอทอคืออะไรอ่ะ เมื่อคืนนกค่ะ น้องบีน่าสวัสดีค่ะ อ๋องานมอทอคืองานที่ธรรมศาสตร์มันมีอะไรอะคะ ถ้ามันมีอาหารการกินไม่ไปนะกูสั่งมากินที่บ้านได้ ข้าวสารเมื่อคืนโอเคไหมครับพี่เพชรสำหรับพี่เพชรโอเคค่ะสนุกเต้นทั้งคืน ปวดเท้าเวอร์ไปร้านไหนก็เต้นเต้นแบบไม่แคร์สื่ออะ เต้นสนุกดีพี่เพชรชอบเต้นอยู่แล้วค่ะเป็นการไปผ่อนคลายอีกหนึ่งวันที่เลอค่า นะคะ หมดไป 5,000 บาทถือว่าโอเค ซอฟๆสนุกมากค่ะ ชงเจริญผู้ชายโหวตไหมแม่ชงเจริญวันนั้นไปนั่งแป๊บเดียวค่ะไม่ได้นั่งอ่อยนานผู้ชายยังไม่เมาเลย ลูกออยต้องกลับก่อนเพราะลูกออยเป็นแพนิคค่ะ นะคะชงเจริญผู้ชายเลิศแต่ว่าต้องอยู่นานๆอยู่จนร้านปิดยั่วๆอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นลูกออยเขาเป็นแพนิคเลยต้องกลับก่อน นะคะแบบนั้นเลิศ วันนี้ไม่ไปไหนแล้วลูกเตรียมตัวกลับจันทบุรีแล้วค่ะ นะคะ วันนี้พักแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อคืนแม่หนักมากจริงๆอ่ะเบียร์เกือบ10 ขวด นะคะแล้วก็ ค็อกเทลอีก3 แก้วโอ้เมื่อคืน สุดๆนะคะ งงมาก แม่หายไปไหนช่องปิวใช่ช่องปิวลูกเลิศเลิศช่องละ7 วัน ตอนนี้เหลืออยู่2ช่องที่รายได้คือช่องนี้แหละ นะคะ บางแสนราคาโอ้ยตายละ คิวกูไม่มีให้เลยอ่ะ ยังไม่ได้กลับค่ะกลับจันทร์ไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนค่ะมีคิวอีกแค่2 วันนะคะกลับจันทร์ไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนค่ะ รอรถ BM ของคุณออยสร้างเสร็จเอ้ยสร้างเสร็จมาสร้างรอรถ BMW คุณออยเสร็จจากศูนย์ก่อนค่ะ เมื่อคืนคุณแม่โอ๊ยถามแต่เรื่องกูได้ผู้ชายไหมนกจบอย่าถามเยอะ นกค่ะ ถามแต่เรื่องกูได้ผู้ชายหรือเปล่า คือจะอยากให้กูได้ผู้ชายกันเนาะสู สวยเกินค่ะฝรั่งไม่จีบสักคน เด็ก19เขาแค่มาแจมในกล้องแล้วก็ได้เอามือล้วงไปเบาๆค่ะแค่นั้นแหละ บ้านฟ้าก็โดนปิดกั้นอีก3 วันจบไม่ต้องใครมีใครทักหากูกูไม่ได้อ่านเด้อกูบอกแค่นี้แหละ โดนไป3 วันไอ้เรื่องไอ้เด็ก19นี่แหละ แปลกเนาะฝรั่งอายุ19เข้าผับได้แต่คนไทยห้ามเข้าโอ้กูงง ยังไม่ได้อาบโลก ยังไม่มีเวลาลุกอาบเลยค่ะ ขอพักก่อนปวดเนื้อปวดเอวปวดขาไปหมดละ ประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นสิงงปะ กูเห็นเด็กฝรั่งอายุ18 19เต้นล่านกันเชียร์ในผับแต่คนไทยห้ามเข้าผับโอ้ย อะไรติดตาคะ ไม่มีนะคะขนตาไหมอะ ขนตาปลอมอะ ดูเหนื่อยไม่เหนื่อยเลยค่ะนอนอิ่มเวอร์ พร้อมที่จะกระชากตัวไปอาบน้ำแล้วก็กินมะม่วงเยตองเลิศเลิศ <coughs> กินกระบองเพชรไปกี่ตันแล้วครับ เลิศ หมอ แม่สวยแต่เช้าเลยเลิศ ขอดูหน้าสด เมื่อไหร่แม่จะอาบน้ำนั่นน่ะสิมาปลุกวิญญาณแม่หน่อยลูก เอาอะไรมากระชากวิญญาณแม่ไปอาบน้ำหน่อยได้ปะ สัก200-300อะขึ้นเลขบัญชีค่ะ support แม่สัก200-300ได้ไหมลูกให้แม่มีแรงขึ้นไปอาบน้ำไปขี้ไปเคอไปแปรงฟัน support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะขึ้นเลขค่ะ ดูสิกูเข้า88ผับอีดอกปั๊มทุกผับเลย ขึ้นเลขค่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ให้ผู้หญิงคนนี้ได้มีแรงลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ได้ไหมคะปักหมุดค่ะ support แม่ให้แม่มีแรงลุกไปอาบน้ำเลยค่ะ เงียบไม่มีใคร support ดี support ผู้หญิงคนนี้ให้ลุกขึ้นไปอาบน้ำหน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ อยากรู้ว่าสร้อยหลุยส์วิตตองเส้นละ20,000มันจะลอกไหมวะ20,000ถ้วนเลยนะไม่มีเศษเลย มันจะลอกไหมวะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรทองเคเหรอพูดไม่ถูกอ่ะ มันเป็นโลหะเหรอกูพูดไม่ถูกกูก็ไม่เคยใช้ ไม่ลอกค่ะแม่จริงเหรอ อ๋อห้ามโดนน้ำหอมโอเค อ๋อโอเค โอเคงั้นเพชรขอไปอาบน้ำก่อนนะไม่มีใคร support ก็ไม่เป็นไรค่ะขอไปอาบน้ำแต่งตัวทำตัวเองให้สดชื่นแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์กินข้าวกันโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เพชรขอดีดตัวเองออกไปอาบน้ำอาบท่าแต่งหน้าสวยๆแล้วเรามานั่งไลฟ์กันยาวๆจนถึงตี 5โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคนะ แล้วเจอกันค่ะ เพชรรักทุกคนค่ะ ตี 5อีกแล้วเอา เพชรรักทุกคนค่ะ ตี 5อีกแล้วเอา ตี 5